สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงค์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vigo นะคะ Prerunner Smart Cab สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จบปลายปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ สีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ จนถึง แปดพัน นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าสามเส้นเลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ซุ้มล้อนี่เลยนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รถเดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในรถนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะเป็นสีเบจนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยสีก้านมาให้นะคะ เครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะผ้าสีเบจนะคะ ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ลวดลายสวยงามเลยนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลย มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ น่าใช้งานสุดๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของอุปกรณ์ทุกอย่างของเขาเลยนะคะ สำเนารถทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะ พื้นที่นี่คือนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลย นะคะ สวยๆบอดี้เดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของ ด้านหลังกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นกระบะแก็บเปิดข้างเปิดข้างๆได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะ เบาะหนังสีเบจนะคะ คุณลูกค้านี่เลยพื้นที่คือกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังที่สามารถใส่เอกสารได้นะคะ คุณลูกค้า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้านี่พื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ มีช่องใส่ของมาให้ด้วย นะคะ คือออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าคือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังคือกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่สินค้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นี่ข้างๆมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดข้างนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นยกสูงด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ สังเกตเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกแต่ใดๆนะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่สามมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ Highlander รุ่นนี้เป็น Vigo Champ นะคะ ชุดไฟท้ายจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ โฉมนี้อยู่นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถใช้งานทำมาหากินแนะนำเลยนะคะ Toyota Vigo นะคะ Prerunner Smart Cab สองจุดห้า อี นะคะ ได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม จบปลายปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ที่สำคัญคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่กันได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูใน
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางต่างๆ ตัวน็อตนะคะ จุดรอยแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ กระบะแคปเปิดข้างนะคะ ยกสูงนะคะ คุณลูกค้าโฉมหน้าแชมป์คันนี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Prerunner Smart Cab สองจุด ห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จุดปลายปี สองพันสิบสี่ นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แส สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วพิงจะมาอัปเดตรถคันไหนให้ลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ